สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเบลอีกแล้วนะคะ เบลจะพาทุกคนนะคะ ชมหอพักในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีของเรานะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่เฟส และมีทั้งนักศึกษาไทย นักศึกษาจีน แล้วก็ทั้งหญิงทั้งชายนะคะ หอสวัสดิการก็มีนะคะ และตอนนี้นะคะเบลอยู่ที่หน้าตึกโรงแรมของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีของเราเองค่ะอยู่ที่เฟส1ของเราแล้วนะคะ จะบอกว่าเฟส1มีทั้งหอพักนักศึกษาจีน หอพักนักศึกษาไทย แล้วก็เป็นตึกโรงแรมของเรานะคะ ที่นักศึกษาหรือว่าเป็นคนภายนอกนะคะ มาเช่าอยู่ได้นะคะ จะบอกว่าด้านซ้ายนี้นะคะ เป็นตึกโรงแรมค่ะ ด้านขวานี้นะคะ ก็เป็นตึกนักศึกษาจีนของเราค่ะ และด้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นหอพักนักศึกษาไทยของเรานะคะ ตึกนี้จะเป็นตึกเฟส1ตึก2นะคะ เป็นหอพักนักศึกษาชายด้านหลังนะคะ ที่เป็น2ตึกที่เห็นนี้นะคะ เป็นหอพักนักศึกษาหญิงค่ะ ก็เป็นหอพักนักศึกษาไทยและก็นักศึกษาจีนของเรานะคะ อันนี้นะคะเรียกว่าเฟส2ของเราค่ะ มีทั้งหมด 14 ตึกค่ะ และนี่นะคะก็เป็นหอพักนักศึกษานะคะ เฟส3มีทั้งหมด 8 ตึกนะคะ มีทั้งนักศึกษาไทยและก็นักศึกษาจีนค่ะ และนี่นะคะก็เป็นหอพักสวัสดิการชายนะคะสำหรับน้องๆท่านใดนะคะ ที่ไม่อยากอยู่หอเช่าหรือว่าทุนทรัพย์น้อยนะคะ ก็สามารถมาอยู่หอสวัสดิการชายได้เลยค่ะ